เปิดออกมาแล้วว่างแนวไว้แล้ว มันไปทั้งทีดีโลกตู้ปางยืนยันแล้วเบิ้งตั๋วเครื่องบินมาแต่กินนี่ดีเฉินตูเนี่ยมาเห็นแล้ว พี่น้องแจ็คหมามาบอกว่ากัน มันไปทางนี้เหรอโลกแล้วเนี่ย มันสีเข้าสู่ระบบดิจิตอลนี่ สี่จุดศูนย์เนี่ยคือดิจิตอล ขายของโดยนั่งกดซื้อๆเนี่ยมันขายได้แล้ว กันท่อยังสีมามั่ว เอาเกียบเขากงเอามาแข่งกันแหล่ก้อยๆเนี่ยมันว่าท่านเขาอีหลี อันนี้ประสบการณ์เห็นมาแล้วแม่นว่าพญานาค เข้าใจเนาะเข้าใจตัวเข้าใจไหมเข้าใจแล้วว่าจังได ยืนยันได้นอนยันยืนยันตีลังกายัน ต้องไปทางนี้เหรอเฮา ตัว น้องท่านประธานเนาะ
ครับ
ผมจะไปไทยแปลงผักไปจัดบอร์ดกับ Dr.Winyoo ขันของผมเข่าเป้ามีแนวทางก็หวังว่าสิดึงซอสอเนี่ยเราไปน้ำกัน
ตัวนี้เจ้าว่าเป็นชสทอดิมันไปแล้วนี่ชสทอ เจ้าก็เป็นชสท
กันนั่นละ ก็สิดึงดึงคือดึงฐานการผลิตที่เขาเว้ากันเรียงว่าตลาดอยู่ไสอยู่ไสเนี่ย
ตัว
เพราะว่ามันบ่มีจุดตั้งผมสิไปตั้งขึ้นเพื่อดึงหมู่เข้าสู่จุด
ผมก็เสียวกรรมการไปนำหมู่ดอกจักสี่ห้าคน
เข้าใจบ่นะเนี่ย นั่นเช่าหน้าตาโพ เอา